ที่เรามีนะ มันค่อนข้างจะเหมือนเลยเสียบปุ๊บแล้วใช้ได้เลยอะ่ะ ดีไหมปกติเราทำคลิปกล่องไม่เหมือนใช่ไหมอันนี้เราทำคลิปกล่องเหมือนกัน <laughs> ชีวิตง่ายขึ้นเลย เหมือนจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูมีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนไหมนะ แล้วก็จะมีสายอะไร โอ้ อันนี้ไม่เหมือนแล้วซี แหมชีวิตเกือบจะดีแล้วชี อันเนี้ยมันจะเป็นสายคันเร่งกับเบรกรวมอยู่ในนี้ นี่มันเป็นรุ่นเก่า ทีนี้เราลองเช็คกล่องดูก่อนที่ว่า มันชนกันไหม แดงกับดำมันต้องไม่ดังนะ เฮ้ยมันดังได้ไงอ่ะ สวัสดีครับจากช่อง Tony Bike นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาซ่อมรถอีกแล้วครับ ก็พยายามจะเอาปัญหามาให้ทุกคนดูนะครับว่า มัน มีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนเนี่ยมาปัญหาไม่เหมือนกันเลยนะครับ หน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นรถ สี่สิบแปด โวลต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ เขามาในการที่ลูกค้าบอกว่าไหม้มาเลย ฟิวส์ไหม้ พอฟิวส์ไหม้เขาก็ไปซื้อฟิวส์มาใหม่ แล้วก็เสียบใหม่ก็ ระเบิดเลย พอมัน spark ปุ๊บระเบิดเลย ทีนี้ เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะ เดี๋ยวเราขอดูอีกทีหนึ่งก่อนว่า เอ่อ กล่องเนี่ยมันพอไฟเข้าแล้วเกิดอะไรขึ้น นะ กล่องหน้าตาอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นกล่องธรรมดาไม่มีอะไรมาก ดูก่อนว่ากล่องเรามีแบบนี้ไหมนะครับ อันนี้มีเลยนะเนี่ย หน้าตาอย่างนี้มีเลย จะเริ่มยังไงดีถ้าลูกค้าส่งมารถเป็นอย่างนี้ มีอาการไหม้ spark ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้คือพังเลย ขั้นแรกนะ เราต้องเช็คสองสายนี้กันดำกับบวกเนี่ย บวกกับลบเนี่ย มันไปข้างหลังแล้วเนี่ย สายมันขาดในหรืออะไรหรือเปล่านะ วิธีการเช็คมัลติมิเตอร์ไปที่สัญญาณถึงกันหรือสัญญาณเสียงนี่เอง จิ้มยังไง ก่อนอื่นนะ เราถอดก่อนเลยดีกว่า อย่าเพิ่งให้มันต่อกับกล่องนะ ถอดจากกล่องเลย ตรงเนี้ย <coughs> มักจะติด มักจะติดเนี่ยตรงเนี้ย คือมันบางทีมันมีความร้อนแล้วมันก็ทำให้มัน ไม่ดีอ่ะ เนี่ยเนี่ยต้องงัดหน่อย เนี่ยแค่นี้ก็ออกละ นะ เดี๋ยวเราจะจิ้มที่สายสีดำก่อน มันไปแตะข้างหน้าแล้วมันถึง ดำไหม ดำชนดำไหม อ่า มีเสียงก็แสดงว่า ชนนะ ก็คือสายไม่ขาดนะ แดงล่ะ แดงเราไปจิ้มที่ไหน ก็จิ้มสายแดงข้างหน้าเนาะ ที่มัน อ่า โอเค แล้วเราก็ลองไปจิ้มที่ นี่ดูนะ อ่า แดงข้างหน้ามี เราไปจิ้มที่ดำนี้ อ่า ต้องไม่ดังนะ โอเค แสดงว่าสายสองเส้นเนี่ย มันโอเค ไม่มีปัญหานะ พอมันไปตรงนี้ใช่ไหม ไปตรงนี้มันไปไหน สายที่แยกมาเนี่ย มันไปเป็นสวิตช์ข้างหน้า เราก็จะลองดูเลย นี่ เราจิ้มดูเลย แล้วลองเปิดสวิตช์ดูว่า แดงเนี่ย เราไปเปิดสวิตช์ข้างหน้านะ สัญญาณมันถึงไหม เดี๋ยวนะดูตรงนี้ก่อนว่า มันถึงอีกด้านหนึ่งไหมก่อน โอเคถึงกัน ดำถึงไหมดำ ดำถึง แดง แดงถึงไหม โอเคแดงถึง เราเปิดปิดสวิตช์ทำไมมันไม่ดัง เปิดหนึ่งทีมันต้องดังนะเพราะนี่เป็นสายสวิตช์ไงทำไมไม่ดัง เปิดแล้วหมายความว่า ดำ อ่าเดี๋ยวนะ เหลือง เหลืองเป็นสายอะไร เหลืองนี่ไปต่อกับสายสวิตช์ ที่กล่องใช่ไหม เหลืองไปต่อสายสวิตช์ที่กล่องรู้ได้ไง ก็ตรงนี้ไง ตรงนี้เป็นไฟเข้ากล่องใช่ไหมอันนี้ลบนี่บวกใช่ไหมแล้วก็สายเส้นเล็กเนี่ยเป็นสายสีเหลือง เป็นสายสวิตช์ใช่ไหม สายสวิตช์เนี่ยจะต้อง เอาไฟเข้าด้วยก็คือ สายสวิตช์เอาไฟเข้าด้วยคือสีแดงเนี่ย เป็นไฟเข้าบวกแล้วก็สายสวิตช์ใช่ไหมแล้วก็ไปต่อกันตรงนี้ แดง กับ สายสวิตช์สายสวิตช์จะเป็นลบสายนี่จะเป็นบวกใช่ไหม อ่าตะกี้เราเราจิ้มผิดนะ เปิดต้องมีเสียง เห็นปะ เห็นปะ การไล่สายก็มีประมาณนี้แหละแต่กี้เราเสียบผิดเลยเราไปเสียบสีดำกับสีเหลืองเนี่ยมันจะดังได้ไงอ่ะ เนี่ย ดังได้ไงดังไม่ได้หรอกเพราะว่าสวิตช์ มันคือบวก มาเข้าลบตรงนี้ บวกไฟเข้าจากแบตไปเข้าลบที่เป็น สวิตช์จากกล่อง อ่าที่เสียบเข้ากล่องมันเป็นสายสวิตช์มาต่อเพราะฉะนั้นเวลาเราเช็คเราก็จะต้อง บวกกับลบนี่ ดูเปิดสวิตช์ อ่าเปิดสวิตช์ต้องงี้เห็นไหมเดี๋ยวดูนะเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ อ่าต้องมีเสียงดังเห็นปะอ่าดังไหม ข้างหลังก็จะเป็นงี้ นี่ แสดงว่าสวิตช์ใช้ได้ เราเช็คสายแถวนี้แล้วเบื้องต้นเนี่ยสายมันโอเคนะทีนี้เราลองเช็คกล่องดูก่อนที่ว่า มันชนกันไหม แดงกับดำมันต้องไม่ดังนะ เฮ้ยมันดังได้ไงอะ แดงกับดำตอนแรกมันต้อง เนี่ย ดูดิ แดงกับดำ อ่ะเดี๋ยวเราลองกล่องใหม่ดูนะกล่องใหม่ อันนี้คือกล่องใหม่นะเนี่ยคือกล่องใหม่เดี๋ยวเราลองเช็คดูว่าแดงกับดำอ่ะมันมันดังไหมมันต้องไม่ดังป่าวะ ใช่ มันต้องไม่ดังนะ เห็นปะ เนี่ยมันไม่ต้องไม่ดังเห็นปะ เนี่ย มันต้องไม่ดังนะ กับสวิตช์ก็ไม่ต้องไม่ดัง เห็นปะ มันจะมีแดงกับสวิตช์เห็นปะ แดงกับสวิตช์ ก็ต้องไม่ดังนะ เพราะมันต้องแยกกันอยู่อะ แต่กล่องเก่าอะ กล่องเก่าเขาเนี่ย ดังเฉยเลยดูดิ ดูนะ แดง กับดำ แสดงว่าอะไร แสดงว่าข้างในอ่ะมันมีการหลอมละลายไปแล้ว เนี่ย เออ หลอมละลายไปแล้ว เอาน้ำล้างหรือเปล่าไม่แน่ใจ รถมันเอี่ยมเกินไปอ่ะ เราก็จะหากล่องโชคดีจริงๆว่าที่เรามีนะ มันค่อนข้างจะ เหมือนเลยคือแบบ เสียบปุ๊บแล้วใช้ได้เลยอ่ะ ดีไหม เออ ปกติเราทำคลิปที่ว่ากล่องไม่เหมือนใช่ไหม อันเนี้ยเราทำคลิปกล่องเหมือนกัน <laughs> ชีวิตง่ายขึ้นเลย นะ เหมือนจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูว่า มัน มีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนไหมนะ สายไฟเข้ามันตรงกันอยู่แล้ว ทีนี้เราจะสายอื่นเนาะ สายอื่นก็คือเริ่มจากสาย กันขโมยก่อนแล้วกันเนาะ แต่จริงๆอ่ะกันขโมยอ่ะ มันจะเสียมันก็อาจจะเสียได้แต่เรายังไม่ยังไม่เสียบแล้วกันนะกันขโมยเนี่ย มันมีโอกาสที่น้ำเข้าแล้วมันจะทำให้รวนอ่ะ ตัวนี้ไม่ค่อย work เลย ไม่ค่อยอยากให้ใส่อ่ะนี้เอาออก อึ๊บ อันนี้อะไร สายมอเตอร์เนาะ สายมอเตอร์ สายมอเตอร์ปุ๊บ แล้วก็อันนี้หกรูนี่เป็นสาย Hall sensor หกรูนะ Hall sensor แล้วก็จะมีสายอะไร โอ้ อันนี้ไม่เหมือนแล้วซี แหม ชีวิตเกือบจะดีแล้วชี อันเนี้ยมันจะเป็นสาย คันเร่งกับเบรกรวมอยู่ในนี้ อันนี้มันเป็นรุ่นเก่า ส่วนรุ่นใหม่อ่ะ รุ่นที่มาในสมัยเนี้ย มันจะเปลี่ยนเป็นคันเร่ง แยกกันไปตัวหนึ่งนะ แล้วก็เบรกแยกกันไปอีกสายหนึ่ง ทีนี้เราจะทำไงดี มันเป็นตัวผู้อ่ะ ใช่ไหม จากกล่องออกมาเป็นตัวผู้ อันนี้จากกล่องมาเป็นตัวเมีย เพราะฉะนั้น เราก็ต้องแปลงให้กลายเป็นตัวผู้ ถึงว่าไง ไม่มีอะไรที่ตรงกันเลย <laughs> อ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือสายเกียร์ รู้ได้ไงว่าเป็นสายเกียร์ นอกเหนือจากสายคันเร่งแล้วก็จะต้องเป็นเกียร์ละ เนี่ย หมดละ เนาะ ทีนี้สายเกียร์ตัวนี้ของเรา ที่จะไปเข้ากล่อง เนี่ย เห็นปะ จากกล่องมาของเดิมเป็นตัวผู้นะ จากกล่องใหม่เป็นตัวเมีย เพราะฉะนั้น โอ้โห เราก็ต้องเปลี่ยนตัวผู้ทั้งหมดอะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการต่อฟิวส์ก่อนดีกว่าเนาะ เอาฟิวส์มาตรงนี้ใช่ไหม ชึบ โอเค นี่เนาะ ไป โอ้โห แน่นแน่นแน่น ไว้ตรงนี้ไม่ใช้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะต่อตรงนี้ ตัด จึ๊บตัด ชึบนี้ ใส่ไปต่อนี้ก่อน นี่ต้องเป็น ชึบ ชึบ โอเคฟึบเข้าไปอย่างนี้ โอเค สวย เห็นปะ แน่นแล้ว เราลองเปิดสวิตช์หน้าจอก็ต้องติดนะเปิดสวิตช์หน้าจอต้องติดเห็นไหมเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับกล่องเลยงานนี้เห็นไหมกล่องเก่าเอาออกมาแล้ว คือเกี่ยวกันตรงนี้แค่นี้เอง สายบวกเข้ามาแล้วสายลบมาแล้ว นะแล้วก็สายสวิตช์สีเหลืองกับแดงนี้แดงเป็นบวก สีเหลืองเป็นลบ นะลบนี่คือสายสวิตช์นะ ที่จะต้องต่อเข้ากล่องอีกทีหนึ่งสายไฟนี้ถ้าเราต่อเลยมันก็ได้นะแต่ว่ายังไม่ต้องต่อดีกว่านะ เราต่ออะไรก่อนดีนะ อ่า ต่อเข้ากับสายเดิมเขาก็จะเป็นสี่ตัวผู้ใช่ไหมนี่สี่ตัวผู้เสียรูตัวผู้ลองเสียบดูฟุบอ่า ได้แล้ว เราจะรู้ได้ไงมันสีอะไรเป็นสีอะไรใช่ปะ เราก็ดูตัวเก่า วิธีการดูตัวเก่าก็คือ นี่ไง เขียวไปเขียวแดงแล้วก็สีม่วง ม่วงคือสีเทา ม่วงเนี่ยจะเป็นสัญญาณมือเบรก นะ แสดงว่าสีเทาเนี่ยสัญญาณมือเบรก เขียวแดงและดำทำไมต้องไม่ต่อด้วย สายเก่าเขาอยู่ไหน ดำไม่ต้องต่อไปก็ได้อ่าเพราะว่า มัน ไม่ได้ใช้ ข้างหน้ามันใช้แต่ว่ามันเขาไปต่อข้างหน้าแล้ว นะ เนี่ย ดำไปต่อข้างหน้าแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือ เราจะต้องเอา คันเร่งมาก่อนอ่าเราจะเอาคันเร่งนะ เราจะคันเร่งเราจะต่อแค่ แดงกับดำนี้เฮ้ย แดงกับเขียวเพื่อมาต่อเข้านี่นะ เขียวต่อเข้านี่และแดงต่อเข้านี่นะโดยการเป็นตัวผู้ ตอนนี้มันเป็นตัวเมียอยู่ใช่ไหมอ่าเราตัดเลย ตัดจึ๊บตัด อ่าเขียวแดง อ่าดำเนี่ยเราไม่ได้ใช้เราทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนได้เราไม่ต้องเอานี้ออกก็ได้นะโอเค เราก็เอาตัวผู้มาตัวผู้สองตัวเราต้องทำอย่างนี้ก่อน บีบเข้ามาหน่อยปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ ครับนิดนึง นี้ อ่าแดง โอเค อืมแน่นละเขียว ตัวนี้คือคันเร่งนะครับ คันเร่งไฟฟ้าเราพับครึ่งนึงก่อน พับครึ่งนึง อืมกดเข้ามานิดนึง อ่ะ อืมเขียวตกลงไปนั้นนิดนึง อืมเหมือนสายมันเล็กไปนิดนึงอ่ะ ไอ้สองนิดนึงปึ๊บ แล้วก็สายไหนอีกสายหนึ่งสายเบรก low brake เห็นไหม low brake มันจะต้องมาเสียบเข้ากับ ตัวนี้ low brake เนี่ยมันจะต้องเสียบเข้ากับ สายสีเทานี้ก็สายสีเทานี้ต่อสีม่วงใช่ไหมสีม่วงคือสายสัญญาณเบรกมือเบรกนะ โอเคเพราะฉะนั้นเราตัดสายสีขาวมาเลยทำไมต้องตัดสีขาวอ่ะไม่ตัดสีดำเพราะว่า สีขาวเป็นสายสัญญาณ บวก สัญญาณบวกห้าโวลต์ที่มันไปทำงาน นำไปใช้งานนะ ปึ๊บ นี่ ฟาบมา ก็บีบลงมา ฟาบเข้าไป บีบทีก็ได้ โอเคแน่นดีปึ๊บเราทำให้มันตรงๆโอเค ทีนี้เราจะใส่เข้ากับ ตัวนี้แล้วนะสัญญาณ ถ้าเป็นรถเก่าๆอ่ะรถรุ่นเก่าๆ ซื้อมาแล้ว สองสาม ปีปีนี้ปีหกเจ็ดนะต้องปี หกสี่ หกห้าอะไรเงี้ย มันจะเป็นหัวรุ่นเก่าเป็นสี่หัวอย่างนี้อ่าแล้วก็ต่อสัญญาณสีเขียวใช่ไหมสีเขียวเนี่ยคือมันเป็นคันเร่ง อ่าต้องหันด้านไหน ด้านนี้สีเขียว เขียวแล้วก็สีฟ้าเนี่ยเป็นสีแดง นะ ให้ตรงก่อน แดง เข้ามาเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ ดูดีนะแดง ฟาบ อ่า แล้วก็อะไร สัญญาณเบรกนะ เราต้องเอาออกมาดีๆอย่าให้มัน อย่าให้มันแบบ พันกันเลอะเยอะเทอะมากมายเนาะ ใช่ไหม เออ เอาให้มันแบบว่าออกมาดีๆอ่ะ อยู่ไหน นี่เออให้มันอยู่ใกล้ๆกันนะนะเอออย่างนี้ นะ แล้วก็เบรกเบรกอยู่ไหน ก็ดูซิเออ สามหัวอยู่ไหน ต่ออย่างนี้อยู่แล้วเนาะนี่ ก็คือ อันเนี้ยเป็นสัญญาณมือเบรกสีเทาซึ่งไปต่อกับสีม่วงอันเก่าใช่ไหมแต่พอดีสายใหม่เป็นสีขาวแล้ว สมัยใหม่เนี่ยสัญญาณเบรกจะใช้สีขาวอะ อืม แต่สมัยก่อนจะเป็นสีม่วง อ่ะโอเค นี่ก็ตรงละใช่ไหม แล้วอะไรอีกที่ยังไม่ต่อ นี่คือ เอ่อสายเกียร์ อ่าสายเกียร์เราก็เสียบไปได้เลย ฟึบอ้าวไม่ได้ดิ เราต้องแปลงให้เป็นตัวผู้อีกแล้วเราจะใช้แค่น้ำตาลกับสีน้ำเงินนะสีดำไม่ไม่ต้องมีเพราะว่าสีดำชุดสีชมพูกับส้มเนี่ยมันไปใช้สายลบข้างหน้ามันเอาแบบออกไปสายหนึ่งใช่ไหมแล้วไปโผล่อีกเจ็ดแปดสายเงี้ยซึ่งไม่ดีเลย เออแต่มันก็ทำอย่างนี้มานะมันวายสายอย่างนี้มา โอเคเราจะตัดตรงนี้ชึบชึบ แต่ตอนนี้เราเก็บไว้ตรงนี้ช่างมันเราเราไม่ได้ใช้อะไรหรอกนะ อืม ตัวผู้อีกสองหัวจบละเราก็หนีบนี้ก่อน หนีบให้มันเข้าก่อนนะ เนี่ยถ้ามันไม่เข้าเนี่ยอย่าฝืนนะ ต้องหนีบให้มากกว่านี้ เนี่ย เดี๋ยวมันมั่วมัน อืมเติมไป อย่าลืมนะเราต้องหมุนหมุนหน่อย แล้วเราก็พับครึ่งหนึ่งอ่ะดี ประมาณอย่างนี้ นะ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ วับแล้วก็ให้มันโผล่มา นิดหนึ่งอย่างนี้เออ มันก็จะพอดีเลย อืม กดอีกทีก็ได้ให้กดสองครั้งนะ ให้กดสองครั้งเพื่อความ เพื่อความ มันจะสนิทดีเราก็ทำให้มันตรงๆหน่อยอีกอันนึงเราก็ หมุนๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ หักครึ่งหนึ่ง ตรงนี้เราก็ กดหน่อย นี่ กดเข้ามานิดนึง หมุนขึ้นอย่างนี้แล้วก็ ทำอย่างนี้ ชึบนั่นแหละ เราก็เสียบไปเลย อ่าโผล่มานิดนึง กำปึ๊บ อ่าแล้วก็กำอีกทีนึงสองที สองที สามที โอเค แน่นดีแล้วทีนี้เราก็จะต้องเป็นตัวผู้สามรูเราก็มานี่เลยมาเสียบเลยของเดิมมันเสียบมาก่อนเลยปึ๊บ อ่า อย่างนี้ ใช่ไหมแล้วก็ สีน้ำตาลลองดูเข้ากับสีส้มไปก่อนเลย เดี๋ยวเราค่อยไปเช็คอีกทีนะว่ามันเป็น เอ่อ มันเป็นเกียร์ไหนนะเดี๋ยวเราค่อยมาสลับอีกทีหนึ่ง โอเคเรียบร้อยเกียร์เรียบร้อยคันเร่งสองสายนี้แล้วก็เบรกคือเบรกเรียบร้อยนะ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็เราก็ต่อนี่เลยสายมอเตอร์นะ เดี๋ยวก่อนต่อสายมอเตอร์เราเช็คก่อนว่ามอเตอร์มันเสียหรือเปล่า Hall sensor มันอยู่ไหน นี่ Hall sensor อยู่นี่ Hall sensor อยู่นี่เสียบเข้าไปเลยชึบ แล้วก็ มอเตอร์ main phase line มอเตอร์ main phase line อยู่นี่ ฟึบแล้วก็เขียวชนเขียว น้ำเงินชนน้ำเงิน เหลืองชนเหลือง เหลืองชนเหลืองนะ แล้วก็ เปิด แล้วเราก็หมุนดู เห็นอะไรไหม เห็นความลื่นไหลของไฟไหม อย่างนี้คือ Hall sensor ดี แล้วก็สายลายดีไม่มีปัญหา มอเตอร์ดีไม่มีปัญหาจะหน้าตาอย่างนี้ อ่า มือเราต้องหมุนมอเตอร์ด้วยนะ มือเราหมุนมอเตอร์อยู่ข้างล่าง อ่ะ โอเค เรียบร้อย เช็คเรียบร้อยแล้ว มอเตอร์ดีไม่มีปัญหา เสียบเข้ากับกล่องเลยนะ เขียวชนเขียว เหลืองชนเหลือง อืม กิมยังไม่ตึกเลยนะ อืม ตึก เออ ต้องตึกอะ ถ้าไม่ตึกมันไม่แน่นนะ ไม่แน่นแล้วก็ทำให้ ไฟเดินไม่ดีนะ ปกติหลังๆเนี่ยมันจะใช้เป็น เอ่อ เป็นตัวเมียแล้วตัวเมียตัวผู้อ่ะ มีแป้นอยู่แล้วหมุนเข้าเลย มันจะความแน่นมันชัวร์กว่าวะ โอเค Hall sensor มันจะเขียน Hall อยู่นี่เนาะ เสียบได้เลย ส่วนใหญ่ก็จะ เอ่อ ส่วนใหญ่จะตรง สีจะตรงแล้ว นี่ แดง แดง ดำ ถูกต้อง เหลือง เขียว น้ำเงิน เหลือง เขียว น้ำเงิน โอเค แล้วอะไรอีก หมด สายตัวกันขโมยนี่เดี๋ยวเราจะ ใส่ทีหลังนะ จะดูว่าเปิดแค่เปิดกล่องก่อนแล้วมันใช้ได้ไหมอ่ะ เราจะเสียบไฟแล้วนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย จะระเบิดหรือเปล่า ไฟอยู่นี่นะ นี่นะ ปุ๊บ เราเสียบจะต้องแบบมันจะมีไฟ spark นิดนึงนะ หรือไม่ก็ระเบิดไปเลย ก่อนเสียบเช็คดีๆนะ ดำอยู่บน ดำอยู่บนนะ แดงอยู่ด้านไหน อ้าว ผิดด้านนะเนี่ย เออ ผิดหรือเปล่า ผิดด้านนะ เออ ดูดีๆนะ นี่ไม่ได้นะ ไม่ตรงกันนะ โอ้ตรงนี้สำคัญมากเลยนะเนี่ย อ่า เราต้องสลับ แดงมาไว้ ข้างนี้นะ เพราะว่าการสลับด้านที่มันเป็น หลายๆอันเนี่ย ย้ำหลายๆอันเนี่ยมันยาก เรามาสลับด้านตัวเมียนี่ดีกว่า นะ วิธีการ อู้ยปวดหลัง โอ้ย เกือบพลาดแล้วไงตะกี้ อ่า ถ้าเราเสียบไปอย่างเงี้ย มันไม่ตรงไง เราต้องสลับด้าน เอา ตัวนี้ ไปไว้อีกด้านหนึ่ง นี่ งัดออกมา ครับผม อ่ะ แบบ อ่ะไว้ด้านนี้ก่อน เดี๋ยวลืม แดงไว้ด้านนี้ก่อน อ่าแล้วก็ อันนี้ก็ไว้อีกด้านหนึ่ง สายสวิตช์นะสลับด้านกันหลังจากที่เราสลับสายแล้วเนาะตะกี้มันสลับกันอยู่ สายบวกอยู่คนตรงข้ามกับสายสวิตช์เนาะทีนี้เรา ตรงกันแล้วเนาะนี่บวกตรงกันแล้วปุ๊บเราก็เสียบจึ๊บ อ่า เสียบแล้วทำไงต่อ เราก็เปิด เราเปิดสวิตช์ปุ๊บ ใช่ไหม นี่มาเปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะเปิดแล้วมีไฟแล้วเราทำไงต่อกล่องใหม่ต้องทำไงทุกคน ทำไงออฟทำไงกล่องใหม่ต้องทำไง
ครับต้องทำให้คอมรู้จักกล่องก่อน
เออต้องทำให้มอเตอร์รู้จักกล่องก่อนโดยสีกล่องสีขาวนี้สายสีขาวสองอันนี้เสียบเข้าหากันปุ๊บ เดินหน้าเลยเห็นไหมมอเตอร์เดินหน้าแล้วเห็นไหม แล้วไงต่อ
อ่า
เราก็ถอดชึบ สมมุติสมมุติ เราอยากเสียบลองอีกทีนึงอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น
ทำหลัง
เสียบอีกทีนึงปุ๊บ อ่าถอยหลังใช่ไหม อ่า ถอด ถ้าเราถอดอย่างนี้แล้วเราไป ปิดเปิดปิดเครื่องเนี่ย รถคันนี้จะวิ่งถอยหลัง
ใช่
อ่าทีนี้เราจะให้เดินหน้าเราก็เสียบหนึ่งทีปุ๊บ เดินหน้าแล้วอ่าเดินหน้าปุ๊บเราก็ถอด ปุ๊บอ่า แค่นี้จบละแล้วเราก็ปิดทีนึงปิดปิดทีนึงปิดแล้วก็เปิดทีนึง แล้วเราก็
วิ่งได้เลย
บิดคันเร่ง ไปเลยเห็นปะโหเร็วเลยดูดิ ปื๊ดป๊าดเลยดูดิ เร็วปื๊ดเลย
มีเท้าไป
เห็นไหม เห็นไหม บิดอยู่ไฟเฟยเป็นอย่างนี้เห็นไหม แล้วดูความความเร็วกดความเร็ว โอ้เร็วขึ้นอีกเห็นไหมโอ้ นี่เราปรับความเร็วเห็นป่ะตรงนี้ปรับความเร็วเห็นไหม นะฉะนั้นที่เราเสียบมันโอเคใช่ไหม ที่เราเสียบเกียร์เห็นป่ะเกียร์หนึ่งก็ช้า ใช่ไหมเกียร์หนึ่งช้าดูตรงนี้ก็ได้อ่านี้อ่านี่เราเปลี่ยนเกียร์สองเร็วขึ้นมาหน่อยดูตรงนี้ขาปั่นก็ได้ อุ้ย อะไรอ่ะ ดูอะไร แล้วก็เกียร์สาม โอ้เกียร์สามเร็วปื๊ดเลย โอ้ ตรงนี้มันโดนสีอยู่นี่ต้องระวังนะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราต้องเก็บสายนี้ให้ดีนะ โอเคคันนี้ก็จบแล้วเห็นไหมยากไหม ไม่ยากเนาะ โอเคใครชอบก็ นี่กดไลค์ให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม